เพลงนี้เพลงนี้ คืนวันที่ฝันผ่านน่ะ เพลงคาราบาวอ่ะ
วันนี้มีจุดเด็ดๆเยอะเลยโอ้โห
เฮ้ยตรงนี้ให้มันวิ่งลงมา
มุกเยอะ วันนี้มุกเยอะ4 ชั่วโมงม้วนนี้
3 4 6 7 8 9 10 11 12 13ให้ดังๆหน่อย 4 15 16 17 18 19 20ครบยัง เฮ้ย บอกเลยข้างหลังนู่น เดี๋ยวดูก่อนดูหน้าก่อน ใช่ให้ไม่ใช่ลงไปลงไป อนุญาตให้2 คนนะครับที่ไม่ต้องคานมา คือหมู่บริการเมื่อกี้เนี่ยไม่เปลี่ยนเครื่องแบบ ลงไปที่เก่าก่อนแล้วคลายขึ้นมา20แล้ว ตอนนี้20เนี่ยมาเป็นส่วนมากเพราะนั้นถือว่าทุกคนดีขึ้นเร็วขึ้น จะลดเหลือแค่15แล้วนะครับ นะ เหลือ10เมื่อไหร่ถือว่าประสบผลสำเร็จคือทุกคนมาได้รวดเร็วนะเพราะนั้นตั้งแต่ครั้งต่อไปจะเหลือเท่าไหร่15นะ อ่ะนั่งลง แต่ละหมู่มีไฟฉายไหมยัง ใครยังไม่มียกมือหมู่ไหนไม่มี ไปกลับไปเอาให้เวลากลับไปเอา ไปเลย ใครไม่มีไฟฉายกลับไปเอา นี่เลย ไป นี่เลยในหมู่มารับถือเพลง ใครยังไม่ทานข้าวครับ ใช่ มีอาหารคาวกับของหวาน ของว่างหนึ่งอย่าง นะ ใครอยากทานเดี๋ยวมาติดต่อได้เลยนะครับ ให้ฟรีให้ฟรี ตอนนี้เราจะรอเวลาแข็งตัวกันอยู่ เพราะนั้นเราจะร้องเพลงกันก่อน
เรียก ลูกเสือ ร้องดังๆดังๆลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือ กฎกติกามารยาทนะครูเรียกหนึ่งครั้งตอบหนึ่งครั้งเรียกสองครั้งตอบสอง ถ้าเกินเดี๋ยวมีรางวัลให้ ลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ พระครูบอกน้ำเงินขาว ตบมือปับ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  เอีย วอวอ สะบัดมือออกไป
ก็ให้ออกเสียงให้ตรงด้วยเอียนะครับอย่าไปเฮีย
ไม่ต้องไปเฮียนะคะเอีย เป็นเสียงร้องของเสือไม่หนักแน่นเลยนะคะไม่หนักแน่น ลูกพญาตากต้องเข้มแข็งหนักแน่น ลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ น้ำมันขาว ว้าว
ต้องมีไหมครับคำว่าสู้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวถ้าใครแข็งจะมีรางวัลให้
เดี๋ยวถ้าใครเติมคำว่าสู้ไปเดี๋ยวจะมีไม้เสียบตูดแท่งเขานี่แหละ
เอาใหม่ เต็มพร้อม ลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือ ดังๆนะคะ ที่สุด ที่จะดังแน่ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ น้ำมันขาว เอีย
เอาใหม่ครับอาจารย์อีกทีครับโอ้โหผมประทับใจมาก ขออีกทีครับเข้มแข็งหน่อย
เข้มแข็งหนักแน่นหน่อยให้สมกับเป็นลูกพญาตากนะคะ
เข้มแข็งและหนักแน่น
เราต้องภูมิใจนะคะเราลูกพญาตากนะ
แฝงไว้ด้วยความนิ่มนวล
เข้มแข็งหนักแน่น ลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ น้ำมันขาว ยอดเยี่ยมมาก กฎกติกาข้อต่อไป การมาอยู่ค่ายที่นี่ เวลา ทำกิจกรรมเราจะทำเป็นหมู่ไปเป็นระบบหมู่ แต่เป็นกิจกรรมส่วนตัว นะยามค่ำคืน จะไปเข้าห้องน้ำ เราจะต้องเป็นระบบ buddy นะ buddy buddy คืออะไร อะ buddy คืออะไร อะเนี่ย เวลามีเหตุการณ์คับขันมี ปัญหาอะไร เราจะได้ช่วยกันนะได้ช่วยกัน ต้องไปเป็นระบบ buddy ตอนนี้ในหมู่ของเราให้นักเรียนหา buddy จับมือกัน buddy ในหมู่ ถ้าเหลือเศษ เป็น buddy 3ถ้า มีเป็นคู่ buddy เป็นคู่ เตรียมจับมือกันไว้ เตรียมจับมือกันไว้ พอครูบอกว่า buddy ให้ยกมือขึ้นแล้วก็พูดด้วย buddy พร้อมยังขยับมานั่งคู่กันได้ buddy
บัดดี้ จับคู่เร็ว
พร้อมยัง 1 2 3 buddy พูดด้วย buddy ยกขึ้น เอามาจะไป ทำธุรกิจอะไร ปลุกเพื่อนเรียกเพื่อนไปเป็นเพื่อน เดิน ทำไปหาฟืนไป buddy หุงข้าวไป buddy หันหลังชนกัน เราจะได้ช่วยเหลือกันนะ
เพื่อนนะครับ เบอร์ดี้แปลว่ากาแฟครับ
จากเพลงที่สองจะเป็นเพลงหวังดีนะ เพราะ อย่าทำลายชื่อเสียง
คนทุกอย่าง บูชาพระศาสนา ให้เป็นพุทธบูชา ศาสนา คิดถึงพ่อ พ่อยังอยู่เคียงคู่เยา กษัตรา พระศาสดา ฝากไว้ให้คู่กัน พ่อสร้างมา ลูกรักษา และสร้างต่อ ลูกไม่ท้อไม่ยอมถอยจะคอยสร้างสรรค์ ให้เมืองไทย ก้าวไปชั่วนิรันดร์ ลูกจะฝ่าฟัน สานต่อให้พ่อภูมิใจ
เนี่ยเรามีใจกันเจริญรอยที่จะสร้างชาติบ้านเมือง และเราก็จะต้องสานต่อไปเอง อันนี้มอบให้บัดดี้ หวังดี เปิดมาเพลงหวังดี
หน้าอะไรคะ
มอบให้บัดดี้นะครับ บ๊อบบี้เอาไว้รอบหลัง
เพลงหวังดี
หน้า
มอบแด่บัดดี้ของเรา
หน้าอะไรคะ
ไม่มีหน้าค่ะ
หวังดี
ไม่ได้ใส่หน้าเจอหรือยังคะ
เพลงนี้เป็นน้อง ดังมาทีหลังไอ้หวังตายแน่
ให้เมืองไทยก้าวไปชั่วนี้ ให้พ่อภูมิใจ
ตอนนี้เรากำลังเกิดศิลปินขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ หายากครับตัวนี้
ผู้เยาว์ ชาติของเรา คงอยู่คู่ศาสนา พุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ พระศาสดา ฝากไว้ให้คู่กัน พ่อสร้างมาลูกรักษา และสร้างต่อ ลูกไม่ท้อไม่ยอมถอยจะคอยสร้างสรรค์ ให้เมืองไทย ก้าวไปชั่วนี้ ลูกจะฝ่าฟัน สานต่อให้พ่อภูมิใจ โอ้โหครับ
เพลงนี้เราจะใช้ในแคมป์ไฟด้วยนะคะ
ขอฝากไว้ด้วยครับคนต่อไปนี้จะเป็นผู้ที่สร้างหนี้สร้างสินครับบริษัท
ต่อไปเพลงหวังดี
ให้ยืนยงคงทวน5,000 ปี ปฏิบัติให้พอสม พระศาสนา คิดถึง ยังอยู่ ของเรา คงอยู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ พ่อสร้างมา ลูกรักษา และสร้างต่อ ลูกไม่ท้อ
สร้างสรรค์ แล้วสวย เข้าแล้วสวยมากเลย